สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สวัสดีนะคะ เสียงชัดไหมคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้าชมในไลฟ์สดในครั้งนี้ สวัสดีนะคะ คุณครูอู เสียงชัดไหมคะ ภาพชัดไหมเอ่ย วันนี้เราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับไลฟ์สดวันนี้เตยจะมาทำลวดลายของ Monogram ตัวนี้นะคะ ตัว Monogram ตัวนี้เราจะใช้สีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นคอลเลกชันนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านไหนไม่มีสีตามคอลเลกชันของเตยนะคะ จะสามารถจับคู่สีมาได้เลย คู่สีที่เราจับมาค่ะ เราจะใช้เป็นสีที่ต่างกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้สีที่คล้ายกันนะคะ มันจะทำให้ลวดลายของเราค่ะ เวลาทำออกมาแล้วมันจะทึบ จะทำให้ลวดลายของเราเห็นไม่ชัด เราต้องจับคู่สีที่สีที่ต่างกันนะคะ เหมือนแบบนี้ สีเหลืองกับสีเขียว วันนี้เตยจะใช้สีม่วง กับสีออกแบบอิฐๆนะคะ ตัวนี้ ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ในการทำลวดลายในครั้งนี้ เริ่มแรกก็จะเป็นสีสองสีค่ะ แต่จะใช้สีที่ ตัวนี้นะคะ เอฟ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ กับ เอฟ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Pro Liner ค่ะ PL ศูนย์สอง แล้วก็ตัวนี้นะคะ Pro Brush ของเราจะเป็น liner เบอร์สองค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยตัว Top Matte ตัวนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำลวดลาย Monogram ของเราเลย เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ตัวนี้ทิปของเตยจะเป็นทิปใสนะคะ แต่ว่าเตยใช้ดินน้ำมันที่เป็นสีฟ้า เพราะว่าลายนี้เราจะไม่ทาสีพื้นค่ะ เราจะใช้ ตัว liner ในการลากลวดลายก่อน Pro Liner ของเราค่ะ จะมีทั้งหมดหกสี แต่จะเลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ PL ศูนย์หนึ่ง ก่อนอื่นเลยก็จะแนะนำการใช้ตัว Pro Liner นะคะ Pro Liner ของเราถ้าเป็นขวดใหม่ สีเขาค่ะจะเยอะ จะขอแนะนำว่าปาดสีจากก้านขนแปรงนะคะ แล้วก็วนสีลงไปในขวดให้เยอะที่สุดเลย เราจะปรับขนาดขนแปรงตามไซส์ที่เราต้องการ ถ้าเราอยากได้เส้นเล็กค่ะ เราปรับขนาดขนแปรงได้เลยนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเทคนิคการใช้ Pro Liner ของเราค่ะ ถ้าเราอยากวาดเส้นเล็กเราต้องตั้งพู่กันขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศา เริ่มแรกเตยจะลาก เส้นตรงกลางเล็บก่อนนะคะ ไม่ต้องให้ชัดมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะแค่ลากเป็นไกด์ไลน์เฉยๆให้เราดู เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะลากเส้นด้านข้างก็คือแบ่งครึ่งของเส้นที่เราลากไปในขั้นตอนแรกนะคะ ทั้งสองด้านเลยแบ่งครึ่ง เส้นตรงเราจะลากสามเส้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะอบที่เครื่องอบ แอล อี ดี ค่ะ สาม แค่สิบวินาทีก็พอในการ ให้สีเราเซตตัวนะคะ สีของเราค่ะจะอบที่เครื่องอบ แอล อี ดี สามสิบ วินาทีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนใช้เป็นเครื่องอบ ยู วี หรือว่า ยู วี ผสม แอล อี ดี ค่ะ จะแนะนำให้อบ หกสิบ วินาทีขึ้นไป เรายิ่งอบนานจะทำให้สีเราแห้งได้นะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้ว สิบ วินาที ตัวสี liner ของเราเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ลายขวาง ลายขวางของเราเหมือนเดิมค่ะ เราก็ปรับขนาดขนแปรง อย่าลืมว่าเราต้องปาดสีลงไปในขวดให้เยอะที่สุดเลยนะคะ ปรับขนาดขนแปรงค่ะ ลากเส้นกลางก่อนนะคะ แบ่งครึ่ง เส้นของเราก็ไม่ต้องให้แบบเป๊ะมากก็ได้นะคะ เราแค่ทำเป็นแบบไกด์ไลน์ในการวาดลวดลาย แบ่งครึ่งนะคะ แล้วเราก็ลากด้านล่างอีกสองเส้น ทั้งหมดเราจะลากประมาณห้าเส้นค่ะ เราจะแบ่งช่องไฟของตารางของเราให้เท่ากันเลยนะคะ ได้ตารางเสร็จแล้ว เราก็อบก่อนนะคะ สิบวินาทีก็พอให้ตัว liner เราเซตตัว ทีนี้เราก็จะมาวาดลวดลายที่เป็นรูปดอกไม้ รูปดอกไม้เราจะวาดตามช่องของเราเลยนะคะ ที่เรา ลากลงไปในขั้นตอนแรกนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ตัว Pro Liner PL02 นะคะ ในการวาดลวดลาย ปรับขนาดขนแปรงให้เล็กตามไซส์ขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ อยากได้เส้นเล็กแล้วก็ปาดสีออกจากขนแปรงให้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะวาดกลีบดอกไม้ในช่องตารางที่เราลงไปในขั้นตอนแรกวาดในช่องตารางของเราเลยนะคะ ทุกช่องเลย เริ่มแรกเราก็จะเริ่มจากด้านบนหรือด้านล่างก่อนก็ได้นะคะ ทำให้เป็นดอกไม้แบบสี่กลีบแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ วาดให้ครบทุกช่องเลยทำโครงดอกไม้ของเราอะค่ะ ไม่ต้องเน้นให้กลีบดอกไม้ของเราชัดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องลงสีอยู่ดีในอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เราทำโครงให้เป็นกลีบดอกไม้ก่อน หั่นเล็บตามขนแปรงเราได้เลย วาดให้ครบทุกช่อง ด้านข้างด้วยนะคะ เห็นชัดไหมคะทุกคน ถ้าไม่ชัดเราบอกได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็อบก่อน สิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สีของเรานะคะ ที่เราเลือกไว้สองสี เอามาแตะตรงจานสีของเราค่ะ ของเตยจะใช้ เอฟ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง แล้วก็แตะจานสี แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะคะ แตะตรงจานสีของเราเลย ตัวโปรไลเนอร์ของเราอะค่ะ ตัวนี้ของเราจะมีหกสีนะคะ เส้นพู่กันของเราจะเรียวเล็กสามารถปรับขนาดได้ค่ะ ติดต่อมาทาง GellyFit Thailand ได้เลยนะคะหลังจากที่เราได้เส้นเสร็จแล้ว เราก็ลงสีในดอกไม้ก่อน ถ้าดอกไม้เราจะใช้สีม่วงนะคะ ลงไปได้เลย ลงในช่องที่เราลงตารางไปเมื่อกี้เลยนะคะ ลงสีไปพร้อมกันได้เลยไม่ต้องอบทีละดอกนะคะ เพราะว่าสีของเราไม่ไหลเข้าหากัน เนื้อสีของเราจะมีความเข้มข้นในแต่ละแต่ละคอลเลกชันนะคะ จะมีความเข้มข้นที่ต่างกันค่ะ ลงกลีบดอกไม้ในแต่ละช่องของเราให้ครบเลยนะคะ ค่ะประมาณนี้ ลงให้ครบทุกกลีบเลยนะคะ ในขั้นตอนเดียว ประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ ถ้าไม่เห็นหรือว่าเสียงไม่ชัดสามารถทักบอกมาได้นะคะ จะสังเกตได้ว่าสีของเราจะไม่ไหล เขาจะอยู่ในช่องที่เราวาดไว้ในตอนแรกเลยค่ะ ค่ะ เราก็ วาดกลีบให้ครบทั้งหน้าเล็บเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดอกไม้ของเราเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็อบก่อนค่ะ สามสิบ วินาที ในเครื่องอบ แอล อี ดี นะคะ ถ้าเป็นเครื่องอบ ยู วี ผสม แอล อี ดี เตยขอแนะนำให้อบ หกสิบ วินาทีขึ้นไปนะคะ ทีนี้อย่าลืมว่าตัว Pro Liner ของเราอะค่ะ เราสามารถปรับขนาดเส้นให้เล็กใหญ่ได้ตามไซส์ขนาดที่เราต้องการ ถ้าเป็นขวดใหม่นะคะ เตยจะขอแนะนำให้ปาดสีออกจากก้านขนแปรงให้หมดเลย แล้วเราก็วนสีจากขนแปรงนะคะ วนสีออก วนสีจากขนแปรงให้ลงไปในขวดให้เยอะที่สุด เราก็ปรับขนาดขนแปรงค่ะ อยากได้เส้นเล็กเราปรับขนาดขนแปรงให้เล็ก ประมาณนี้นะคะ แล้วเทคนิคก็คือเราต้องตั้งพู่กันขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศาในการลากเส้นเพื่อให้เส้นเล็ก ถ้าเราอยากได้เส้นใหญ่เราต้องนอนขนแปรงพู่กันลงนะคะ หลังจากนั้น เราก็สามารถลากได้เลย อันนี้ดอกไม้เราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงในช่องอีกช่องหนึ่งที่เป็นอีกสีหนึ่ง สีคล้ายๆสีส้มอิฐเนาะช่องที่เราจะลงอะค่ะ อันนี้เราก็ทำเป็นเหมือนกากบาทก่อนก็ได้ เลขบวก พอเราได้เลขบวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็โค้งตามกลีบดอกไม้ค่ะ หั่นเล็บตามขนแปรงเรา ถ้าเราหั่นเล็บตามขนแปรงเราค่ะ จะทำให้เราวาดลวดลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ช่องต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำเหมือนเลขบวกก่อนนะคะ พอเราได้เลขบวกเสร็จแล้วเราก็วาดตามโค้งของดอกไม้ของเราได้เลยค่ะทำบวกก่อนนะคะ ก็วาดโค้ง วาดโค้งตามกลีบดอกไม้ของเราได้เลย เห็นชัดไหมคะ ถ้าเห็นไม่ชัดบอกได้นะคะ อันนี้เราก็บวกเหมือนเดิมนะคะ ขีดกลาง ขีดด้านบนแล้วก็ วาดโค้งตามกลีบดอกไม้เลย เราก็หันเล็บตามพู่กันของเรานะคะ จะทำให้เราวาดลวดลายได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้นะคะ ก็ทำตามบวก บวกเสร็จแล้วเราก็วาด โครงตามดอกไม้ของเราเหมือนเดิม ลายนี้จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่า เราต้องลงสี สองสี เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทาสีพื้นก่อนนะคะ แล้วเรามาวาดดอกไม้มันจะทำให้ ลายดอกไม้ของเราอะนูน แล้วก็จะทำให้สีดอกไม้ของเราอะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ด้วยที่เราอะทาสีพื้นไป แต่ก็เลยแนะนำว่า ให้เราลงแค่โครงตารางในพื้นใสๆก่อน แล้วก็มาลงสีดอกไม้สองสีให้เท่ากัน ทีนี้เราก็มาเก็บงานด้านข้าง เอียงดูด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็อบให้สีเรา แห้งเลยนะคะ สามสิบ วินาที ในเครื่องอบ แอล อี ดี นะคะ ถ้าเป็นเครื่องอบ ยู วี ผสม แอล อี ดี แต่ก็ขอแนะนำให้อบที่เครื่องอบ ให้อบในเวลา หกสิบ วินาทีนะคะ จะทำให้สีของเราแห้งสนิทเลย จะได้ไม่มีปัญหาการหด การย่น การไหลของสีได้นะคะ หลังจากนั้นเราได้สีสองรอบเสร็จแล้ว ลายนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้ำหนักมือของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะ ยังรู้สึกว่าสียังไม่สม่ำเสมอ สามารถย้ำรอบที่สองได้นะคะ แต่ว่าถ้าย้ำรอบที่สองเราต้องย้ำทั้งสองสีให้เท่ากันนะคะ อย่าย้ำสีใดสีหนึ่ง ถ้าเราย้ำแค่สีเดียวอีกสีหนึ่งอาจจะทำให้สีมันเรียบไม่เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวโปรไลเนอร์สีขาว ลากขอบของดอกไม้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัว Pro Liner สีขาวของเรานะคะ ปรับขนาดขนแปรงตามไซส์ที่เราต้องการ อยากได้เส้นเล็กแล้วก็ ปรับขนาดแล้วก็ปาดสีออกให้หมดเลยประมาณนี้นะคะ ตั้งภูกันขึ้น สี่สิบห้า องศา จะทำให้เราได้เส้นเล็ก วาดขอบดอกไม้ของเราเลยนะคะ วาดไปทีละดอกก่อน เราจะเริ่มจากดอกด้านล่างหรือว่าด้านบนก่อนก็ได้แล้วนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน อย่าลืมว่าถ้าเราอยากได้เส้นเล็กเราต้องตั้งภูกันขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ จะทำให้เรา ลากเส้นตัวโปรไลเนอร์ของเราได้เส้นเล็กค่ะ ถ้าเราอยากได้เส้นใหญ่เราก็นอนภูกันลงนะคะ จะทำให้เราได้เส้นที่ใหญ่ ตัวโปรไลเนอร์ของเราค่ะ จะ สามารถทำลวดลายพวกลายการ์ตูนหรือว่าลากเส้นที่เป็นเส้นคมๆได้นะคะ ตัวเนื้อโปรไลเนอร์ของเราจะมีความเข้มข้นกว่าในสีขวดปกติของเรา ก็ลากตามขอบ กลีบดอกไม้ของเรา ทุกกลีบเลยนะคะ เราลากกลีบจนเสร็จแล้วก็อบทีเดียวเลย แล้วก็มาเช็คลวดลายแป๊บนึง ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะลง top นะคะ ตัวโปรไลเนอร์ของเราจะมีความเข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นแล้ว จะขอแนะนำให้อบในเครื่องอบ แอล อี ดี ค่ะ หกสิบ วินาทีก่อนที่เราจะลง top ถ้าเราอบ ตัวโปรไลเนอร์ของเราไม่แห้งนะคะ เวลาเราลง top อะค่ะ ขนแปรงของ top จะไปดึงเส้นโปรไลเนอร์ของเราจะทำให้โปรไลเนอร์สีตัว liner ของเราค่ะ มีความไม่คม แล้วก็จะเป็น ขนแปรงที่แบบดึงดึงลากลากมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเตยจะขอให้อบในเครื่องอบ แอล อี ดี หกสิบ วินาทีนะคะ ถ้าเป็นเครื่องอบ ยู วี ผสม แอล อี ดี เตยขอแนะนำให้อบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีค่ะ ให้คูณสองไปเลย ทีนี้ก่อนที่จะมาทา top matte ตัวนี้นะคะ เตยจะขอใช้ตัวเป็นตัว Top Overlay Top Overlay ค่ะ จะมีเนื้อหนา Top Overlay ของเราจะมีคุณสมบัติในการทา top ทับพวก glitter เกล็ดใหญ่ ติดสติกเกอร์ ฝังเปลือกหอย หรือว่าพวกติดฟิล์มหรือฟอยล์พวกนี้ค่ะ สามารถใช้ Top Overlay ตัวนี้ได้ หรือว่าสามารถต่อเล็บได้นะคะ โดยการใส่ฟอร์มแล้วก็ใช้ Overlay ในการต่อเล็บขึ้นฟอร์มได้เลยค่ะ ที่เตยใช้ตัว Top Overlay ก่อนลง Top Matte นะคะ จะสังเกตว่าในขั้นตอนแรกที่เราทาสีไป บางทีน้ำหนักมือแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ เป็นอาจจะทำให้สีของเราอาจจะมีแบบเป็นคลื่นเป็นหลุม ใช้ Top Overlay เพื่อให้ปรับหน้าเล็บให้เรียบเสมอกันก่อนที่เราจะลง Top Matte นะคะ ทีนี้เทคนิคการทาสี ทา base ทา top ของเราค่ะ เราจะแบ่ง สองในสาม หรือว่าครึ่งเล็บนะคะ ชิดจากซ้ายไล่ขนแปรงมาด้านขวา กระดกเล็บขึ้นนะคะ ใช้ปลายขนแปรงแตะ แล้วเราก็ทาเต็มเล็บ วิธีการทาแบบนี้ค่ะ จะทำให้สีเราทาเรียบเสมอกัน และสีจะไม่ทิ้งกองที่ปลายเล็บนะคะ เพราะว่าเราทาครึ่งนึงแล้วปิดปลายเล็บ แล้วเราค่อยมาทาเต็มอีกทีนึง จะทำให้สีของเราเรียบเนียนเสมอกันนะคะ จะไม่ทิ้งรอยขนแปรง จะไม่กองติดตรงปลายเล็บ ทีนี้แต่ก็อบที่เครื่องอบ แอล อี ดี หกสิบ วินาทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นทาตัว top matte top matte ของเราตัวนี้ค่ะ จะเป็น top ที่อบแล้วไม่ต้องเช็ดนะคะ พออบเสร็จแล้วแห้ง matte ในทันที แล้วก็ matte เงาคงทนนะคะ จะไม่คืนสภาพในการแบบทาไป สองสาม วันแล้วกลับมาเงาตัว top matte ของเรานะคะ ทาเสร็จแล้วก็ยัง matte อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะพอหลังจากอบ top เงาเสร็จแล้ว หกสิบ วินาที ก็ top matte ได้เลย ทีนี้เทคนิคการทา top เหมือนเดิมนะคะ เราก็แบ่ง สองในสาม ค่ะ ชิดจากซ้ายไล่ขนแปรงมาด้านขวา หรือว่าเราจะชิดจากด้านขวาไล่ขนแปรงมาด้านซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ ปิดปลายเล็บด้วยการกระดกเล็บขึ้น แล้วก็แตะใช้ปลายขนแปรงแตะแล้วเราก็ทาเต็มเล็บ top matte ของเราตัวนี้นะคะ อบแล้วแห้งเลยไม่ต้องเช็ดหน้าเล็บนะคะ พอ top เสร็จแล้วก็จะทำให้ เป็นเหมือนแบบกำมะหยี่นะคะ ทีนี้ จะขอฝากกิจกรรมของเราหน่อยนึงนะคะ เราก็จะมีกิจกรรม GellyFit from Home นะคะ ทุกท่านสามารถร่วมกิจกรรมได้โดยการใช้สี GellyFit ของเราในการทำลวดลาย อย่าลืมถ่ายรูปลวดลายของเรานะคะ ถ่ายรูปลวดลายประมาณนี้ วางขวดสี แล้วก็อย่าลืม ใส่รหัสสีมาให้เราด้วยนะคะว่าใช้สีอะไรบ้างในการทำลวดลายค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเราจะห่างกันแต่เราก็ใกล้กันด้วยออนไลน์นะคะ สามารถติดตาม GellyFit Thailand ของเราได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันวันไหนเดี๋ยวขอแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนว่าหลังจากที่เราทา top matte เสร็จแล้ว ลวดลายของเราจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ค่ะ matte อบ matte เสร็จแล้ว แห้งเลย เวลา ทาเสร็จแล้วก็เป็นเหมือนกำมะหยี่รูปแล้วให้ความรู้สึกนุ่มเบาบาง นะคะ สำหรับวันนี้แต่ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมชมในการไลฟ์สดครั้งนี้ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวขอแจ้งอีกทีนึงว่าเป็นวันไหน ยังไงก็อย่าลืมกิจกรรมของเรานะคะ GellyFit from Home ค่ะ ส่งผลงานมาได้เลยนะคะ เราจะ ตัดสินในวันที่ สามสิบ เมษายน ยี่สิบ รางวัลนะคะ รางวัลของเราก็คือสีของเรา หนึ่ง ขวดในราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อย่าลืมส่ง ผลงานมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ